วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอนะคะหรือคลิปเดียวใน IG เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดวิวเยอะๆเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ SPESMM นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็เพียงแค่ค้นหาใน Google ได้เลยว่า SPESMM ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเนื่องจากเราสมัครไว้แล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะก็จะมีทั้งหมดหมู่และบริการให้เลือกกันหลายแอปพลิเคชันกันเลยเนาะและวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวคลิป Reels นะคะก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะหาเป็นเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะจะเป็นบริการแรกนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีทั้ง rate ราคาแจ้งให้เนาะก็สามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link นะคะคลิป Reels ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดนะคะ ก็คือเราจะใช้กันเป็นคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะปั๊มนะคะ ยอดอยู่ที่ 220 วิวนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ copy link ได้เลยนะคะนำลิงก์มาวางนะคะ เราจะใช้เป็น 1,000 นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 7 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 1 บาทเองนะคะ เห็นไหมนี่ ถูกมากๆเลย จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ และอ่ะนี่นะคะ จาก 220 วิวก็ขยับขึ้นมาเป็น 256 วิวแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะครบจำนวนที่เราต้องการเนาะ หรือว่าค่อยๆรีไปนะคะ มันก็จะค่อยๆเพิ่มยอดให้เราไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะ เพียงแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ หรือเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ได้เลยเนาะ